จ้างรถเกี่ยวกับไรละแพงเลยจ้ะ เอาน้ำ เตี้ยพันเตี้ย จ้ะ เอาไปขายไปกินใช้กันโลละห้าบาทเจ็ดหกบาทเจ็ดบาท ออกแล้วจ้ะ เพราะว่า
รถเกี่ยวหรือคนเกี่ยวครับเนี่ย
รถเกี่ยวจ้ะ ตากแค่สองสามมือก็ง่ายออกจ้ะจ้ะ กำลังเกี่ยวบ่ขึ้นเขาก็เป็นโรคไปเกิดโรคเม็ดดำจ้ะ มันขายบ่ได้แล้วพี่น้องก็หลายกินน้ำกัน เป็น น่ากินบ่ได้เพราะว่าเราเป็นคนพิการ เลี้ยงกัน เพิ่นกินน้ำ มันเลี้ยก็จังสิ้นปีมาก็เลี้ยแม่ว่าซั่นบังนี่ว่าบังนี่ว่าข่อยสิไปซะแล้ว บ่มีหม้องตากเลยจ้ะมันจื้น
คือบ่ไปขาย
นาหน่อยจ้ะ นาบ่หลายปันพี่ปันน้องพี่น้อง น้ำมันพี่น้องก็มาเอาไปกินนาบ่หลายบ่ได้ขาย สิ้นปีมาเหลือเสียละกี่สิบสอบ สามสิบสอบก็จังได้ขายพอดึงทุนขึ้นมาค่ารถไถค่าปุ๋ยไปซื้อยา
เฮ็ดได้จั่งใดคือได้มาตากอยู่ถนนหลวงครับ
มันบ่มีหม้องตากเลยจ้ะมันจื้น เดินบ้านก็ปลูกสิ่งปลูกของ ที่ที่กับค่าสิ่งค่าของค่านั่นค่านี่เลยจ้ะค่าไหลค่าเอ้ยไปซะละจ้ะ
เราได้ตั้งสัญญาณแจ้งบ่
สัญญาณ
เตือนภัย
เตือนเตือนรถไม้ใช้สะท้อนจ้ะใส่อยู่จ้ะต้อมแล้วก็ต้อม เก็บเข้าริมทางใส่ไฟสะท้อน
ครับ
ใส่ไฟสะท้อน ไปตั้งริมทาง ใส่กับข้างกองเขาจ้ะ
ครับ
ตั้งเป็นแนวไปเบิดแล้วจ้ะ
ป้องกันอุบัติเหตุเนาะ
จ้ะ
ช่วงนี้มีข่าวเรื่องการ ตากข้าวเปลือกนะครับบริเวณถนนทางหลวงนะครับก็อยากจะขอความกรุณาทุกท่านนะครับเมื่อเมื่อตากเนี่ยผมทราบว่ามีความจำเป็นที่จะต้องต้องตากเพื่อให้ ความชื้นออกไปนะครับถ้าท่านตากบริเวณถนนที่มีการสัญจรเยอะเนี่ยขอให้ช่วยทำเครื่องหมายนะครับอย่างเช่นมีกลวย โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะฮะอย่าง รถลาเดินเดินทางไปมาเนี่ยตอนพบค่ำอย่างเงี้ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับท่านก็ต้องทำเครื่องหมายให้เขาสังเกตเห็นว่ามีกองวัสดุมีกองข้าวเปลือกอยู่ข้างหน้าเผื่อที่รถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์มาแล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับวันนี้ขอฝากพี่น้องสำหรับ ท่านที่อยู่ใกล้กับหน่วยราชการต่างๆนะครับก็ ผมขอความอนุเคราะห์ทุกหน่วยแล้วนะครับอย่างเช่น หน้าเทศบาลหน้าอบต.นะครับตอนนี้ก็ให้ เทศบาลหนองสอเนี่ยก็มีการนำข้าวเปลือกเข้าไปตากนะครับอันนั้นก็จะปลอดภัยนะครับท่านที่ อยู่ใกล้ชิดกับ หน่วยราชการนะฮะอย่างเช่นโรงเรียนหรือว่าวัดเนี่ยเดี๋ยวทางอำเภอก็จะ ขอความอนุเคราะห์จากหน่วยราชการต่างๆเหล่านั้นนะเปิดโอกาสให้ท่านเอาข้าวเข้าไปตากในลานหรือสถานที่ที่เขาสามารถจะให้ตากได้อันนี้เป็นเพื่อความปลอดภัยของผู้สัญจรด้วยครับอันนี้ก็ต้องขอความอนุเคราะห์ทุกท่านด้วยขอบคุณมากครับ